Let's roll out นะฮะ ก็ตามที่ ฟิเลเซ่ก็ชอบพูดบ่อย
มิดบอลคงไม่เป็นช่างเทคนิคหรอก มิดบอลจะเป็นช่างแอร์นะ
เป็นไร <laughs> ไม่เอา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 
นะครับ มิดบอลเขาซ่อมแอร์เก่งนะ
จริงเหรอ
จริงๆ
จริงเหรอ
จริงคุณบอกคุณซ่อมแอร์เก่งยังเป็นช่างแอร์เก่า นะ
ผมผมไม่เคยซ่อมนะแต่แต่ลองได้
รอ นะครับ
<laughs> โอเคตามนั้นนะฮะตอนนี้ครับ Anubis Empire นะเลือกที่จะออกขวาเหมือนเดิมนะฮะ
สาวๆท่านไหนแอร์เสียก็เรียกมิดบอลไปซ่อมได้ครับมิดบอลซ่อมแอร์เก่งฮะ
อย่าเลยฮะ อย่าเลยฮะ
confirm ครับ
อย่าเลยครับ ตอนนี้ครับ ไอ เอส สาม นะฮะสี่คันครับมาด้วยกันนะครับทางด้านขวามือนะฮะแล้วก็น่าจะขึ้นปราสาทแน่นอนนะครับและเหมือนจะเป็นการเจอ scout ครับของทาง ยู อาร์ เอส ยู อาร์ เอส เนี่ยแผนการเมื่อตาที่แล้วเนี่ยเขาเลือกที่จะออกซ้ายไปทั้งหมดนะฮะต้องดูครับว่าเป็นยังไงอ่าตอนนี้ก็ออกซ้ายเช่นกันนะฮะแล้วก็เหมือนจะมีการอ้อมมาฮะ นำขบวนโดย ไอ เอส สาม นะฮะ
โอ้โหผมชอบชื่อคนนี้ว่ะ ผมขออนุญาตอ่านชื่อออกสื่อสักนิดนึงนะครับ
ชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไรฮะ
กดไลค์คนแรกเลย แค่อยากจะลองถามเธอสัก คำหนึ่ง
คำหนึ่ง
เขาวักวักตรงนี้นะ เขาไม่สักคำหนึ่งแล้วค่อยวักนะ สักแล้วก็คำหนึ่งทุกช่วงเวลาที่ผ่านมาไอ้ที่ผ่านมา
คำหนึ่ง
แล้วก็ที่ผ่านแล้วก็มาเราเคยรักกันมากใช่ไหม คือเขาเว้นวรรคไม่เป็นประโยคมากเลยนะ แต่ว่าเราจะเว้นวรรคให้นะ ก็คือประมาณว่าแค่อยากจะลองถามเธอสักครั้งสักคำหนึ่ง ทุกช่วงเวลาที่ผ่านมา เราเคยรักกันมากใช่ไหม ประมาณนี้นะครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
แต่แกวรรคซะอ่านซะงงเลยนะ
ใช่ไหมครับฟิลิเซ่ครับ
ประมาณนี้คุณ
ประมาณนี้เลยนะ
คนแรกคนแรกเลยนะเออครับ หน้าตาก็หล่อดีนะครับนะ cover rate ก็น่ารักอยู่นะฮะ
ครับ <laughs> โอเคฮะตอนนี้เรายัง
เหมือนชื่อน่ารักดี
เรามาอยู่กับเกมต่อดีกันนะโอเค
ครับ โอเค
อ่าเหลือเหมือนจะเจอ scout อีกแล้วนะฮะแล้วก็ยังไม่เก็บไปนะเพราะน่าจะติดอะไรสักอย่างนะฮะเป็นทาง ยู อาร์ ดี ครับอ้อมมาด้านหลังแล้วเหมือนจะเจอรถถังของทาง Anubis Empire เรียบร้อยแล้วฮะมีการยิงแรกนะฮะแต่ว่าสกิลโอยิงไม่โดนนะติดเกาะไปในจังหวะนี้มีการยิงสวนไปบ้างฮะกลายเป็นว่า ยู อาร์ ดี เนี่ยเจ็บหนักครับโดนยิงไปดูซิว่าใครจะพังก่อนนะฮะ ยังยิงอยู่ฮะ ตอนนี้เราจะจับภาพอยู่ที่ ไอ เอส สาม ของทางฝั่ง Anubis Empire ตอนนี้กำลังหลักของ ยู อาร์ ดี เริ่มมาสมทบกันแล้วฮะแล้วก็ Anubis Empire ครับก็ไม่ถอยนะฮะเลือกที่จะประจันหน้ากันตรงๆฮะมีการ
ครับ อืม ครับ
ยิงกันนะแต่ว่ายังไม่มีรถถังของใครพังไว้อ้าวเป็นทาง อ่าที่หนึ่งครับของทาง Anubis Empire นะพังไปก่อนนะ
และยูอาเดสมาแคปถึงสามคันเลยทีเดียวฮะโอ้ยูเดสนี่ยังโหดครับนะ นี่ฮะ
ครับ
ยูอาเดสตอนนี้เก็บไปสองคันแล้วแล้วโอ้โหเห็นมาด้านหน้าครับยูอาเดสมาสี่แต่ว่าอนูเอ็มพายเงิบครับมาสองแล้วก็ดับไปแล้วหนึ่งคันครับอีสามดับไปแล้วแล้วอีที่สามคันที่สองกำลังจะดับตามไปแล้วตอนนี้ครับระเบิดไปแล้วเหลืออีสามสองคันและ เอ เอ็ม เอ็กซ์ อีกหนึ่งคันในขณะที่หน้าของยูอาเดสครับเพิ่งจะเสีย เอ เอ็ม เอ็กซ์ ไปแค่คันเดียวฮะ นะครับ โอ้โหนะ ยังไงฮะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ของทาง
ครับ
Anubis Empire เสียเปรียบมากฮะ
ใช
เห่ลือ ไอ เอส สาม เพียง สองคันนะแล้วก็
ครับ
เอ เอ ห้าสิบเอ็ด แค่คันเดียวเท่านั้นนะ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับ เป็นทาง Anubis Empire ที่ยิงต้อนนะฮะ ยิงต้อน ไอ เอส สาม ของทาง ยู อาร์ เอส ครับ ต้องถอยไล่กลับมานะ แล้วเหมือนจะมีการส่งครับไปอ้อมดักทางอีกทางนึงฮะสองทางเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวาดักหน้ากันเจอไปฮะยิงแลกกันอยู่ในจังหวะนี้เริ่มมีการถอยมาที่มุมตึก พยายามจะวิ่งวิ่งไล่บี้ฮะ ตอนนี้ยัง reload อยู่ฮะ เล็งอยู่แล้วยังไงฮะ
อืม
ประจันหน้ากันอย่างนี้ยิงแลกกันไปโอ้โห
สองต่อหนึ่งครับอีสามสองต่อหนึ่งก็ไม่รอดไปครับ โอ้โหตอนนี้ U Are Dead กับ Anubis Empire U Are Dead นำอยู่ฮะ Anubis Empire เนี่ยเหลืออีกแค่สามพันเท่านั้นนะ
ครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้
หัวหอกของ U Are Dead คือคนนี้ฮะโซเดอร์วูครับนะเก็บอ้าวแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ U Are Dead นะฮะพลาดไปสองคันแล้วตอนนี้เหลือหนึ่งต่อหนึ่งแล้วฮะประจันหน้ากันครับเนี่ยแล้วก็ฆ่าได้ครับตอนนี้ยูอ่าโซเดอร์วูเก็บไปห้าศพแล้วครับศพที่จะโอ้โหเก็บเก็บไปหกศพครับโซเดอร์วูครับเอาเหรียญรถถังฮะเหรียญรถถังยอดเยี่ยมไปฮะเก็บไปหกศพครับ